อืม แกงหน่อไม้ใส่ยอดมะบวบพี่น้องเอ้ยพี่ต้อนหน่อไม้พุ่นน่ะ
สบายดีพี่น้อง อันนี้ครับ เด็ดผักแกงหน่อไม้พี่น้องอันนี้คือผักขะแยง ยอดบวบ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ต้มหอมมะเงี้ยนน้ำพี่น้อง มามาแกงหน่อไม้กันเด้อ แกงใส่ผักขะแยงพี่น้อง กับบรรยากาศร้อนๆยามเที่ยง เลือกเอาแต่อันดีๆก่อน หอมพี่น้องเอ้ยผักขะแยง งามนะพี่น้องนะ อันนี้ก็งามแล้วก็ออกไป สรุปเอาหมด นี่พี่น้อง ผักขะแยง แกงใส่หน่อไม้ เป็นบ้าดีว่ะ สอดคลองขนาดนั้นสักหน่อยก็เอาแต่อันงามพี่น้องไปแกงอันนี้ก็เป็นยอดผักบวบ ผักบวบน้อยนึง หน่อไม้สดๆเลยพี่น้องหามาเมื่อนี้นะ ต่อจะคลิปหาหน่อไม้ เอามาแกงมาเลยให้น้ำก่อน เช้านี้ผม แกงแบบธรรมดาแบบบ้านๆเลย ผักมาบวบหน่อยนึง <coughs> ใส่หลายมันเจื่อยเพื่อนว่ามันแซ่บมันจาง ไปพี่น้องหลังจากล้างแล้วไปเอา ไปเริ่มแกงเลยบาทเนี่ย ไปพี่น้องล้างแล้วก็ขึ้นไปแกงมันนี่ ขึ้นไปข้างบนที่ที่แคบๆหน่อยนึงนะพี่น้องนะ นี่ผักเขาล้างแล้ว แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง ไปพี่น้อง ไปเริ่มเมนูกันเลย พอดีตากล้องพอดี ตากล้องมาพอดีพี่น้องเลย ตากล้องขึ้นมาพอดีเพื่อนๆถ่ายให้จังหน่อยนะพี่น้องเนาะ ตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ยตำข้าวเบื่อใส่พริก ตำแล้วของที่ไปเอ้ย ใส่ปลาเด็กก่อน สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อมาว่ากัน อันนี้สูตรค่อยอันนั้นสูตรเจ้าเนาะ
วิวงาม
แต่ละคนแกงไม่เหมือนกันพี่น้องเลย นี่แหละ วิว อยู่ในเมืองในนา อยู่บ้านนอกบ้านนามันก็คือกันอันนี้อยู่ห้องทรงห้องเซาพี่น้อง คนหาเช้ากินค่ำที่ก็ที่แคบไปได้ไหมพี่น้องตำพอตำข้าวเบื่อใส่ ใบ ข้าวบวบ ใส่ ใบอย่างวะ ใบผักสะเงงฮะพี่น้องมาเบิ่งมา นี่มาเบิ่ง บ้าวตรงบ้าวตองคนโกซิโยสุริโยบ้านทุ่งลมแกงหน่อไม้แซ่บๆสู้พี่น้องกินนี่ พี่น้องหน่อไม้ก็หาสดๆ จากป่าจาก หันมา บ่ได้มาจากบ้านได้พี่น้องอยู่กรุงเทพก็หาพอได้กินนี่ยากอยู่ พอเป็นยาแก้อยู่ ล้างครกให้นำมันเป็นวิธีชาวบ้าน แต่พ่อแต่แม่พายแบบนี้ ต้องล้างน้ำครกที่นำเพื่อเราถึงจะนัว อ๋อคนละ ปิดฝาเป็นยังไงแล้วบัดนี้พี่น้องไงปิดฝาเป็นยังไงก็ รอมันเข้าเนื้อเข้าหนังเราสิเอาผักลงเอาผักที่เราเตรียมไว้นี่ลงไปในหม้อแล้วก็ปิดฝาอีกแล้วก็ ป้ากินได้บาทนี้พี่น้องเอ้ยมันโมเมนต์ธรรมดาได้แกงหน่อไม้นี่นะด็อกเตอร์ พอ มาพี่น้องหลังจาก เขา อ้อมให้มัน เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเขาสิเอาผักลงได้พี่น้องมาเนี่ย อืมมันนี่เขาแกงแบบ ตามมีตามเกิดเขาไม่ได้ใส่เฮ็ดใส่ห่อนยัง เขามักแบบนี้ก็ใส่แบบนี้พี่น้องผักบวบเนี่ย นี่ บวบลงไปนี่ ตามด้วยผักขะแยงลงพร้อมกันเลยพี่น้อง มาดิ โอ้ยหอมผักขะแยงพี่น้องเลยไม่ต้องถามว่าหอมผักขะแยงแกงไปเด้อ พี่หาบ้าตองพี่กำลังแกงอยู่ หลังจากนั้นเราก็เอานิดเน้นลงจังหน่อยพี่น้อง อืมอืม อ๋อหอมจะตัวพี่น้อง เราก็ปิดฝาเลยพี่น้องปิดฝาสัก ห้านาทีแล้วจะพาพี่มาแล้วน้องมาชม บรรยากาศหน้าแกงหน่อไม้หนึ่งแซ่บแซ่บให้เบิ่ง เออมาเปิดเบิ่ง อือหือพี่น้องเลย ตายตาย หอมชื่นมกชื่นใจพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง ตักให้พี่น้องเบิ่งครับครับมัน อืม แกงหน่อไม้ใส่ยอดมะบวบพี่น้องเอ้ยพี่ต้อนหน่อไม้คุณนะ มาพี่น้อง
กินเลย
กินข้าวเที่ยงน้ำกันนี่ ตักเลยพี่น้องว่าแล้วก็ตักใส่ถ้วย โอ้ยพี่น้องพี่น้อง เอาน้ำจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ กินฮ้อนๆกินพวมฮ้อนฟ้อนพวมเมาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืมเอาพี่น้อง เดี๋ยวเราตักซ้ำนี้ก่อน เอาพี่น้องนี่ป้าพุ่นน่ะ ฝากเด้อฝากกดไลค์กดตาม เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะแกงหน่อไม้ยามมันเที่ยงแซ่บๆพี่ฮ้อนโอ้ยฮ้อนๆพี่น้องจักเบาพิษเบาถูกไหม หิวข้าวบ่แม่นหยังดอกฝากเลยนะครับผมไปแล้วพี่น้องกินข้าวกัน